ถ้ารถของเรายังขยับอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้นะครับ เราก็รีบเอากุญแจมานะครับ มาขันล็อก ช่วงนี้ก็มีข่าวรถมอเตอร์ไซค์หายอยู่บ่อยๆนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นกุญแจล็อคดิสเบรคล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ป้องกันรถหายแถมมีเสียงดังเตือนด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ของนี่1กล่องนะครับก็จะมีตัวแม่กุญแจนะครับ แล้วก็ลูกกุญแจให้2ดอกนะครับ พอได้ไปใหม่ๆนะครับ ข้างในจะมีประแจหกเหลี่ยมอยู่นะครับผมให้เอาออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะถอดเครื่องให้ดูด้วยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ สมมุติว่าเราเอาไปล็อกที่ดิสเบรกแล้วนะครับ เมื่อเรากดลงไปนะครับปุ๊บจะมีเดือยเด้งลงมาแบบนี้ล็อกอยู่กับดิสเบรกนะครับและถ้าหากว่ารถของเรามีการขยับนะครับ ตัวกุญแจก็จะเริ่มส่งเสียงดังนะครับ แบบนี้นะ นี่คือเสียงเตือนนะครับ ว่ารถของเรามีการขยับนะครับ และถ้าหากว่ารถของเรายังมีการขยับอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เสียงกุญแจก็จะดังแบบนี้นะครับ ดังมากเลยนะ เราต้องเอากุญแจนะครับมาคลายล็อก แบบนี้นะครับ เสียงถึงจะดับไปนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้จริงดู เราก็กุญแจนะครับ ผมมาล็อกที่ดิสเบรกได้เลยนะครับ พอเราล็อกเสร็จนะครับ ก็จะมีเสียงดังเตือนแบบนี้นะครับ หมายความว่าล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ และสมมุติว่ารถของเรากำลังจะถูกขโมยนะครับ ผมเมื่อรถเรามีการขยับนะครับ ก็จะมีเสียงดังเตือน3ครั้งก่อนนะ ถ้ารถของเรายังขยับอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้นะครับ เราก็รีบเอากุญแจมานะครับ มาขันล็อกตัวแม่กุญแจเสียงก็จะดับไปนะครับ ใครที่กำลังจะขโมยรถเรานะครับเขาก็จะวิ่งหนีไปนั่นเองนะ เพราะว่าคนรอบข้างคนในหมู่บ้านนะครับ ผมก็จะมองรถเรานั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าวันหนึ่งแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ผมเราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้นะครับ ผมโดยการนำประแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้นะครับ มาขันคลายน็อต4ตัวข้างล่างนี้ออกมานะครับ แล้วก็ถอดออกดูนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพทางด้านในนั่นเองนะตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นถ่านนั่นเองนะครับ ถอดออกได้นะ อันนี้ก็เป็นถ่านทั้งหมด 6 ก้อนนะครับผมเป็นถ่านรุ่น LR44 นะครับผมทั้งหมด 6 ก้อนนะ ถ้าวันไหนที่ถ่านอ่อนนะครับผมหรือว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ เราก็สามารถซื้อถ่านมาเปลี่ยนเองได้นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับ ลองกดดู โอเค ใช้ได้ปกตินะ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ